ตำนานเซียนปีศาจสะท้านภพหมัวเทียนจีบทที่ 1335 พรสวรรค์ในการได้ยิน ในเวลานี้เอง ได้ยินเสียงกรีดร้องโหยหวนดังกังวานขึ้นมา ร่างสีดำร่างหนึ่งพุ่งออกมาจากจุดหนึ่งและล้มกระแทกพื้นอย่างแรง ที่แท้คือเด็กสาวชุดดำ ใบหน้าของหลิ่วหมิงเปลี่ยนไป จึงเห็นว่าประกายแสงคุ้มกันสีม่วงบนร่างของนางสลัวริบหรี่ลง ผมยาวสลวยสีม่วงของนางก็ยุ่งเหยิงกระจัดกระจาย เห็นได้ชัดว่าเป็นธนูที่น้าวจนหมดแรงแล้ว โดยเฉพาะอย่างยิ่งที่ไหล่ของนางถูกหอกกระดูกหนาเล่มหนึ่งแทงทะลุ โลหิตหลั่งไหลออกมาอย่างมากมาย ธนูยาวสีม่วงของเด็กสาวชุดดำตกลงมาไม่ไกลนัก ส่วนหม้อน้อยสีม่วงก็ส่องแสงสีม่วงอ่อนออกมาปกป้องเด็กสาวชุดดำเช่นกัน แต่เห็นได้ชัดว่าประกายแสงสลัวริบหรี่ลงไม่มีประสิทธิภาพอีกต่อไป ท่ามกลางเสียงหัวเราะคิกๆแปลกประหลาด ร่างโครงกระดูกสีโลหิตกระพริบวูบวาบ 2-3 ครั้ง พุ่งเข้าหาเด็กสาวชุดดำอย่างรวดเร็ว หอกกระดูกสีโลหิตยาวประมาณจ้างเศษ 4-5 สายส่งเสียงแหลมคมเสียดแทงหู ขณะพุ่งฝ่าอากาศเข้าหาเด็กสาวชุดดำที่ไม่สามารถเคลื่อนไหวได้แล้ว เห็นได้ชัดว่าตั้งใจสังหารนางในครั้งเดียว แววตาเด็ดเดี่ยวสายหนึ่งว่าผ่านขึ้นในดวงตาของเด็กสาวชุดดำ ขณะที่นางกำลังจะลงมือ พลันมีเงาคนกระพริบวาบขึ้นที่เบื้องหน้าของนาง ร่างของหลิ่วหมิงขวางอยู่เบื้องหน้าของนาง แสงสีดำสว่างวาบ ได้ยินเสียงอู้อี้ดังขึ้นหลายครั้งติดต่อกัน หอกโลหิตที่พุ่งเข้ามาถูกสกัดกั้นเอาไว้ได้ทั้งหมด ในเบ้าตาของโครงกระดูกสีโลหิตเปล่งประกายสีแดงวาบขึ้นคล้ายกับค่อนข้างประหลาดใจ ร่างพลันหยุดชะงักลง เป็นเจ้า โครงกระดูกสีโลหิตอุทานเบาๆคำหนึ่ง จากนั้นก็หันศีรษะมองไปด้านข้าง จึงเห็นโครงกระดูกเกราะเงินที่ศีรษะและลำตัวแยกออกจากกันนอนแน่นิ่งอยู่บนพื้นตรงนั้น เด็กสาวชุดดำก็มองเห็นสภาพการตายของโครงกระดูกเกราะเงินเช่นกัน ประกายประหลาดสายหนึ่งว่าผ่านขึ้นในดวงตา ขณะที่นางมองไปที่หลิ่วหมิง จิจิ ช่างไร้ประโยชน์จริงๆ ถึงกับถูกมนุษย์ปีศาจระดับดาราพยากรณ์ขั้นกลางสังหารได้ โครงกระดูกสีโลหิตยิ้มอย่างเย็นชา ขณะที่สายตาตกลงบนร่างของพวกหลิ่วหมิงทั้งสอง เจ้าตายแล้วก็ดี อาหารโลหิตทั้งสองนี้ก็เป็นของข้าแล้ว ถึงเวลานั้นแม้แต่กระดูกของเจ้าก็จะถูกกลืนกินไปด้วยเช่นกัน โครงกระดูกสีโลหิตหัวเราะน่ากลัวคำหนึ่ง ประกายโลหิตบนร่างเปล่งแสงเจิดจ้าและพุ่งเข้าหาหลิ่วหมิง โง่เง่า หลิ่วหมิงหัวเราะเย้ยหยันคำหนึ่ง พลันสะบัดสองมือออกไป ไข่มุกบรรพตธาราทั้ง12ลูกก็ปรากฏขึ้นอีกครั้ง โครงกระดูกสีโลหิตตกตะลึง แรงกดดันทางวิญญาณอันทรงพลังที่แผ่ออกมาจากไข่มุกบรรพตธาราทั้ง12ลูก โดยเฉพาะไข่มุกบรรพตธารา3ลูกในนั้น ทำให้มันเกิดความรู้สึกหวาดหวั่นเล็กน้อย ร่างอดหยุดชะงักไม่ได้ หลิ่วหมิงโบกสองมือ ไข่มุกบรรพตธาราทั้ง12ลูกเปล่งประกายแสงสว่างเจิดจ้า ก้อนเมฆสีเหลืองน้ำตาลก็ปรากฏขึ้นอีกครั้ง ชั่วพริบตาก็ครอบคลุมโครงกระดูกสีโลหิตเอาไว้ภายใน ร่างของหลิ่วหมิงเองก็ไหววูบ บินเข้าไปในก้อนเมฆสีเหลืองน้ำตาลด้วยเช่นกัน เมื่อเด็กสาวชุดดำมองเห็นก้อนเมฆสีเหลืองน้ำตาลที่โคจรหมุนวนอยู่ตรงหน้า ในดวงตาก็เปล่งประกายขึ้นเล็กน้อย จากนั้นก็พยายามลุกขึ้นนั่ง ดึงหอกกระดูกบนไหล่ออกมา และหยิบโอสถปราณ 2-3 เม็ดออกมากลืนลงไป หลังจากนั้นครู่หนึ่ง สีหน้าของนางก็ดูดีขึ้นมาเล็กน้อย ในเวลานี้เอง ตรงจุดที่อยู่ไม่ไกลนัก เงาร่างหนึ่งบินออกมาจากก้อนเมฆสีเหลืองน้ำตาล นั่นคือหลิ่วหมิง จากนั้นก้อนเมฆก็สลายไปเสียงดังสนั่น และกลายเป็นไข่มุกบรรพตธารา12ลูกอีกครั้ง และบินเข้าไปในแขนเสื้อของหลิ่วหมิง ส่วนโครงกระดูกสีโลหิตที่เดิมทีดูดุร้ายน่าเกรงขามนั้น กลับนอนทอดกายอยู่บนพื้น โดยศีรษะและลำตัวแยกออกจากกัน ไม่มีโอกาสรอดชีวิตแม้แต่น้อย เช่นเดียวกับโครงกระดูกเกราะเงินที่อยู่อีกด้านหนึ่ง หลังจากการต่อสู้อันดุเดือดติดต่อกัน ทำให้ใบหน้าของหลิ่วหมิงดูซีดขาวอยู่บ้าง หลิ่วหมิงหยิบโอสถปราณเม็ดหนึ่งออกมากลืนลงไป แล้วมองไปที่เด็กสาวชุดดำคราหนึ่ง จากนั้นก็เบนสายตาออกไปและเดินไปที่ข้างร่างของโครงกระดูกสีโลหิต แววตาของเด็กสาวชุดดำเป็นประกายมุมปากกระตุกเล็กน้อย แต่สุดท้ายแล้วก็ไม่ได้เอ่ยอันใดออกมาหลิ่วหมิงโบกมือปล่อยปราณดำขุมหนึ่งออกมาเก็บรวบรวมโครงกระดูกสีโลหิตและโครงกระดูกเกราะเงิน ที่ทั้งสองเป็นโครงกระดูกศพปีศาจระดับเชี่ยวชาญมหัศจรรย์ โดยเฉพาะมีดสั้นสีขาวคู่นั้นที่แปรสภาพมาจากสองแขนของโครงกระดูกเกราะเงิน สิ่งนี้ทรงพลังอย่างยิ่ง เห็นได้ชัดว่าก็ไม่ใช่สมบัติวิเศษธรรมดาทั่วไป ภายหน้าเมื่อมีเวลาก็สามารถศึกษามันได้ ในเวลานี้เอง เงาดำกระพริบวาบขึ้นบนร่างของหลิ่วหมิง ร่างของหมัวเทียนปรากฏออกมา ใช่แล้ว โครงกระดูกศพปีศาจระดับเชี่ยวชาญมหัศจรรย์ทั้งสองนี้ ร่างเดิมของพวกมันต้องไม่ธรรมดาอย่างแน่นอน อาจเป็นชนชั้นผู้นำที่ทรงอำนาจของเผ่าปีศาจโบราณในสมัยนั้น เมื่อมีสิ่งเหล่านี้แล้วข้าก็มีความมั่นใจที่จะสามารถหลอมร่างปีศาจขึ้นมาได้มากกว่าครึ่งแล้ว หมัวเทียนอดเผยสีหน้ายินดีอย่างใหญ่หลวงออกมาไม่ได้ ในเมื่อเป็นเช่นนี้ หวังว่าผู้อาวุโสจะไม่ลืมสัญญาที่ให้ไว้ก่อนหน้านี้หลิ่วหมิงกล่าวด้วยน้ำเสียงราบเรียบขณะหันไปมองแท่นบูชา แม้ว่าศพปีศาจระดับเชี่ยวชาญมหัศจรรย์ทั้งสองถูกหลิ่วหมิงสังหาร แต่กรงกระดูกยักษ์ที่ปกคลุมห้องโถงทั้งหมดยังคงอยู่ เห็นได้ชัดว่า เด็กสาวชุดดำก็สังเกตเห็นสถานการณ์นี้เช่นกัน เมื่อรู้ว่าตนเองไร้กำลังที่จะทำลายกรงกระดูกหลบหนีไปได้ นางจึงนั่งขัดสมาธิบนพื้น ดวงหน้างดงามของนางไม่แสดงความรู้สึก ดวงตาสีดำเป็นประกายคู่นั้นของนางก็มองมาที่หลิ่วหมิงด้วยเช่นกัน หลิ่วหมิงเดินช้าๆมายืนนิ่งอยู่เบื้องหน้าเด็กสาวชุดดำ เด็กสาวชุดดำก็จ้องเขม็งมาที่หลิ่วหมิง ทั้งสองฝ่ายต่างเงียบงันไร้วาจากันชั่วขณะหนึ่ง ในดวงตาของหมัวเทียนมีประกายประหลาดสายหนึ่งวาบขึ้นครู่หนึ่ง ชั่วพริบตาก็มาปรากฏตัวขึ้นที่เบื้องหน้าเด็กสาวชุดดำและเอ่ยขึ้นช้าๆ เจ้าคือองค์หญิงแห่งราชวงศ์ส่วนกลางใช่หรือไม่ ไม่ต้องกลัว ก่อนหน้านี้ที่พวกเราจับตัวเจ้ามาไม่ใช่ต้องการชีวิตเจ้า แต่เป็นเพราะมีเหตุผลอื่น เมื่อหมัวเทียนกล่าวมาถึงตรงนี้ก็หันไปมองหลิ่วหมิงคราหนึ่ง เมื่อเห็นว่าใบหน้าของหลิ่วหมิงไม่แสดงอารมณ์อันใดออกมา ก็หัวเราะคิกคักและกล่าวต่อไป อันที่จริงก่อนหน้านี้พวกเรากับราชวงศ์ส่วนกลางมีความเข้าใจผิดกันเล็กน้อย จึงกังวลว่าตระกูลหงฝูของพวกท่านเฝ้ารอโอกาสนี้แก้แค้น เพื่อให้มั่นใจว่าการเดินทางมายังแดนลับครั้งนี้จะเป็นไปอย่างราบรื่น ดังนั้นจึงจำเป็นต้องล่วงเกินองค์หญิงสักเล็กน้อยแล้ว รอให้เรื่องนี้ผ่านพ้นไปแล้ว พวกเราก็จะปล่อยท่านไปอย่างแน่นอน อยู่ต่อหน้าคนฉลาดไม่จำเป็นต้องกล่าววาจาอ้อมค้อม เรื่องมาถึงขั้นนี้แล้ว เหตุใดพวกท่านยังเอ่ยคำพูดเสแสร้งเช่นนี้อีกเล่า เด็กสาวชุดดำไม่รอให้หมัวเทียนกล่าวจบก็เอ่ยขัดจังหวะด้วยน้ำเสียงเย็นชา ไม่รู้ว่าคำพูดนี้ขององค์หญิงหมายความว่าอย่างไร หมัวเทียนเอ่ยถามด้วยน้ำเสียงราบเรียบ ก่อนหน้านี้พวกเจ้าเคยสนทนากันในถ้ำว่าต้องการใช้ข้าเป็นเครื่องสังเวย ข้าได้ยินทั้งหมดแล้ว เด็กสาวชุดดำหัวเราะยันคำหนึ่งก่อนเอ่ยขึ้น เมื่อได้ยินเช่นนี้หมัวเทียนก็มีสีหน้ามืดครึ้มลง จากนั้นก็มองสำรวจเด็กสาวชุดดำขึ้นลงอยู่หลายครั้ง สายตาจ้องมองที่หูทั้งคู่ของนางชั่วขณะหนึ่ง จากนั้นแววตาตระหนักรู้ก็ปรากฏขึ้นในดวงตาของหมัวเทียน ที่แท้เป็นเช่นนี้ คาดไม่ถึงว่าเจ้ามีพรสวรรค์ในการได้ยินที่หาได้ยากยิ่งในรอบหมื่นปี จู่ๆนับว่าโชคดีจริงๆหมัวเทียนเอ่ยพึมพำกับตัวเอง พรสวรรค์ในการได้ยิน หลิ่วหมิงที่เงียบงันไม่กล่าววาจามาโดยตลอดพลันเอ่ยขึ้นอย่างกระทันหัน สิ่งที่เรียกว่าการได้ยินนั้นอันที่จริงเป็นพลังวิเศษของเผ่าปีศาจ ที่ฟ้าประทานมาให้แต่กำเนิดซึ่งพบเห็นได้ยากอย่างยิ่ง ผู้ที่ครอบครองพลังวิเศษนี้มีสัมผัสรับรู้ด้านการได้ยินที่เฉียบคมอย่างยิ่ง แม้มีอาคมต้องห้ามปิดกั้นเสียงเอาไว้ก็สามารถได้ยินเสียงข้างในได้ แม้กระทั่งเนื้อหาของการส่งเสียงทางลมปราณก็ยังได้ยินอีกด้วย หมัวเทียนเหลือบมองหลิ่วหมิงแวบหนึ่งแล้วเอ่ยอธิบายเบาๆเมื่อหลิ่วหมิงได้ยินเช่นนี้ก็ตกตะลึง และมองดูเด็กสาวชุดดำคราหนึ่งด้วยแววตาเป็นประกายเล็กน้อย กล่าวกันว่าพรสวรรค์ในการได้ยินนี้ยังมีผลลัพธ์อันน่าอัศจรรย์อย่างอื่นอีกด้วย มีข่าวลือว่าผู้ที่ฝึกฝนพรสวรรค์นี้จนถึงระดับสูงสุด เพียงขยับหูเล็กน้อยก็สามารถได้ยินเสียงของทุกสรรพสิ่งในโลกหล้า แม้กระทั่งยังสามารถได้ยินความคิดในจิตใจของผู้คนอีกด้วย สายตาของหมัวเทียนจับจ้องไปที่เด็กสาวชุดดำขณะที่เอ่ยอธิบายต่อไป แม้หมัวเทียนไม่ได้กล่าวอันใดต่อไปอีก แต่หลิ่วหมิงก็รู้สึกสั่นสะท้านในใจไม่น้อย เด็กสาวชุดดำนางนี้ต้องฝึกฝนพรสวรรค์นี้จนถึงระดับที่ไม่อ่อนแออย่างแน่นอน ดังนั้นแม้อยู่ในสภาวะหมดสติก็ยังสามารถได้ยินการสนทนาของพวกตนทั้งสองก่อนหน้านี้ได้ เมื่อคิดมาถึงตรงนี้หมัวเทียนก็มองดูเด็กสาวชุดดำด้วยสายตาที่เปลี่ยนไปเล็กน้อย แต่ใบหน้ายังคงไม่มีการเปลี่ยนแปลงแต่อย่างใด ในเมื่อยายเด็กนี่ล่วงรู้แผนของพวกเราแล้ว ก็จองจำนางไว้ก่อนเถอะ เพื่อป้องกันไม่ให้เกิดปัญหาอันใดขึ้นมาอีก เมื่อถึงเวลาค่อยนำนางออกมาสังเวยโลหิตก็แล้วกัน น้ำเสียงของหมัวเทียนพลันเปลี่ยนเป็นเย็นชาน่าเกรงขามขึ้นมา หลิ่วหมิงพยักหน้าพลางยกมือข้างหนึ่งขึ้น ประกายแสงสีเหลืองสว่างวาบขึ้นบนฝ่ามือ ลูกปัดโปร่งแสงส่องประกายแวววาวสีเหลืองเม็ดหนึ่งปรากฏขึ้นมา นั่นก็คือไข่มุกบรรพธารา เมื่อเห็นว่าหลิ่วหมิงกำลังจะลงมือ เด็กสาวก็กระพริบตาสองสามครั้ง และกล่าวคำพูดบางอย่างกับหลิ่วหมิงที่ทำให้หมัวเทียนต้องขมวดคิ้ว คิดไม่ถึงว่าท่านก็ดูเฉลียวฉลาดเช่นนี้ กลับเชื่อฟังคำพูดของวิญญาณปีศาจตนนี้ถึงเพียงนี้ ระวังถูกขายไปแล้วยังช่วยนับเงินให้คนอื่น เด็กสาวชุดดำกล่าวเสียงไม่ดังนัก เมื่อหลิ่วหมิงได้ยินก็หรี่ตาลง หลิ่วหมิงเคยสงสัยเกี่ยวกับการกระทำต่างๆของหมัวเทียนมาโดยตลอด แม้ลอบระวังตัวอยู่ตลอดเวลา แต่ก็ไม่สามารถค้นพบอันใดที่เป็นหลักฐานชัดเจน ถึงอย่างไรในขณะนี้ เรื่องมากมายที่หมัวเทียนได้กระทำไปนั้น ล้วนเป็นประโยชน์ไม่น้อยต่อตนเองจริงๆแต่ตอนนี้เมื่อได้ยินคำพูดนี้ของเด็กสาวชุดดำที่คล้ายกับล่วงรู้อันใดก็ไม่ปาน ในใจของหลิ่วหมิงจึงอดสงสัยขึ้นมาเล็กน้อยไม่ได้ เจ้าหนูหลิ่ว อย่าไปเชื่อคำพูดเหลวไหลไร้สาระของยายเด็กนี่ เห็นได้ชัดว่านางต้องการสร้างความขัดแย้งให้เกิดขึ้นระหว่างเรา อย่าได้หลงเชื่อโดยง่าย ในดวงตาของหมัวเทียนมีประกายประหลาดวาบขึ้น และตะโกนออกมาด้วยน้ำเสียงเคร่งขรึม ไม่ต้องรีบร้อน ลองฟังดูก่อนว่านางต้องการกล่าวอันใด หลิ่วหมิงทำเหมือนไม่ได้ยินคำพูดของหมัวเทียน จึงหยุดการกระทำของตนเองและเอ่ยขึ้นด้วยน้ำเสียงเยือกเย็น ถ้าเจ้าไม่มีความคิดบางอย่างกับคนผู้นี้ เหตุใดเจ้าจึงต้องการผสานพลังดวงจิตส่วนหนึ่งและพลังแห่งสายโลหิตเข้าไปในร่างกายของเขาด้วยเล่า ข้าดูแล้วเห็นได้ชัดว่า เจ้าต้องการรอโอกาสอันเหมาะสม เพื่อควบคุมร่างกายของคนผู้นี้และยึดครองโดยตรงใช่หรือไม่ เด็กสาวชุดดำหันศีรษะมองไปที่หมัวเทียนที่อยู่ด้านข้าง พลางยิ้มเย้อหยันออกมาขณะกล่าววาจา เหลวไหล หมัวเทียนปฏิเสธอย่างหนักแน่น คำพูดเหล่านี้ของเจ้ามีหลักฐานอันใดหรือไม่หลิ่วหมิงมองดูเด็กสาวชุดดำและเอ่ยถามด้วยสีหน้าราบเรียบไร้อารมณ์ หากเจ้าไม่เชื่อเช่นนั้นก็กักขังข้าไว้เถิด เมื่อความตายมาเยือนถึงศีรษะ เมื่อนั้นเจ้าก็จะได้ล่วงรู้ว่าสิ่งที่ข้ากล่าวมานั้นเป็นเรื่องเท็จหรือไม่ เด็กสาวชุดดำยืดอกเชิดหน้าและกล่าวอย่างเด็ดเดี่ยวไม่หวั่นไหว เจ้ากล่าวต่อไป หากสิ่งที่เจ้ากล่าวเป็นความจริง ข้าสามารถปล่อยเจ้าไปได้หลิ่วหมิงกล่าวด้วยน้ำเสียงราบเรียบ และตวัดมือเรียกไข่มุกบรรพธารากลับมา เจ้า เมื่อหมัวเทียนเห็นเช่นนี้ ใบหน้าก็มีแววตื่นตระหนกปนขุ่นเคืองว่าผ่านไปอย่างรวดเร็ว จากนั้นก็มีสีหน้าอึมครึมไม่แน่ใจปรากฏขึ้น ด้วยความเข้าใจของหมัวเทียนที่มีต่อหลิ่วหมิง ในเมื่อหลิ่วหมิงกล่าวเช่นนี้ หากตนเองกล่าวอันใดออกมาอีก เห็นได้ชัดว่าก็คงไม่มีประโยชน์ ถ้าข้าจำไม่ผิดวิญญาณปีศาจตนนี้กล่าวว่า ต้องการร่างกายของข้าเป็นเครื่องสังเวยโลหิต เพื่อทำลายอาคมต้องห้ามใช่หรือไม่ เด็กสาวชุดดำมองดูหลิ่วหมิงแล้วเอ่ยขึ้น มิผิด ในเมื่อเรื่องมาถึงขั้นนี้แล้ว แน่นอนว่าหลิ่วหมิงย่อมไม่ปิดบังอันใดอีกต่อไป หมัวเทียนจ้องเขม็งไปที่เด็กสาวโดยไม่กล่าววาจา อันที่จริงสิ่งที่เขาต้องการก็คือกระจกขุนเทียน ซึ่งเป็นสมบัติลับชิ้นหนึ่งในเจดีย์ห้วงเหวปีศาจที่อยู่ในห้วงเหวปีศาจชั้นในกระมัง เด็กสาวชุดดำกล่าวต่อไป เมื่อหลิ่วหมิงได้ยินชื่อกระจกขุนเทียน นี้ ร่องรอยประหลาดใจสายหนึ่งว่าผ่านขึ้นในดวงตา พลันนึกถึงแผ่นจารึกขุนเทียน ซึ่งเป็นสมบัติวิเศษระดับสวรรค์ชิ้นนั้นของหมัวเทียนขึ้นมาทันที หากเรื่องที่เด็กสาวชุดดำกล่าวมานั้นเป็นความจริง ทั้งสองสิ่งสมควรมีความเชื่อมโยงบางอย่างซึ่งกันและกัน เมื่อหลิ่วหมิงคิดมาถึงตรงนี้ ก็ใช้หางตาเหลือบมองหมัวเทียนที่อยู่ด้านข้างแวบหนึ่ง เมื่อเห็นหมัวเทียนมีสีหน้าสงบนิ่งและไม่ได้กล่าวปฏิเสธ ก็มีการคาดเดาบางอย่างขึ้นในใจอย่างคลุมเครือ แววตาของหลิ่วหมิงเป็นประกายและเอ่ยพึมพำกับตัวเอง เจดีย์ห้วงเหวปีศาจห้วงเหวชั้นใน แผ่นหยกแผนที่ที่หมัวเทียนให้มานั้นไม่ได้กล่าวถึงสถานที่ทั้งสองแห่งนี้แต่อย่างใด จบตอน ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ทำคลิปต่อไปหน่อยค่ะ และกดติดตามเพื่อไม่พลาดตอนสำคัญ หากมีความคิดเห็นอย่างไรสามารถแจ้งมาได้ ขอบคุณทุกกำลังใจที่กดติดตาม และพบกันใหม่ในตอนต่อไป ขอบคุณและสวัสดีค่ะ